มาตะมาเที่ยวฟรีกินฟรีอาหารทะเลจังหู
ยิ่งใหญ่จัดใหญ่วันที่ 22 ถึง 26 มีนาคม 2567 บริเวณหาดทุ่งวัวลั่น ตำบลสะพลี อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร พบกับมหกรรมอาหารทะเลกินฟรี พร้อมชมการแสดงขบวนเรือไฟ รวมพลังตังเก ย้อมสีทะเลชุมพร และทุ่นลอยน้ำประดับตกแต่งไฟ ทั้งตื่นตาตื่นใจกับการแสดงพลุไฟในทะเล และการแสดงควงไฟตลอดทั้ง 5 คืน และพลาดไม่ได้กับคอนเสิร์ตจากศิลปินดัง 22 มีนาคม วงกลม 23 มีนาคม ไข่มุกรุ่งรัตน์ 24 มีนาคม มหาหิง 25 มีนาคม Black Rock Rider 26 มีนาคม โปเตโต้ แล้วมาเลือกชิมช็อปอาหารทะเลสดสะอาดอร่อยกว่า 150 ร้านค้า ว้าว ของแท้แน่ๆ ชุมพรจัดเต็มจริงๆ อย่าลืมมาพบกัน 22-26 มีนานี้นะจ๊ะ เตือนแล้วนะ
จังหวัดชุมพรชวนเที่ยวงานโลกทะเลชุมพรครั้งที่ 31 22-26 มีนาคมนี้ณหาดทุ่งวัวแล่นตำบลสะพลีอำเภอปะทิวจังหวัดชุมพรชิมชมช็อปสินค้าโอท็อปและอาหารทะเลมากกว่า 200 ร้าน 22 มีนาคมมหกรรมกินอาหารทะเลฟรียำฟรีพร้อมร่วมพิธีเปิดสุดตระการตาและสนุกสุดมันกับศิลปินมากมาย 22 มีนาวงกลม 23 ไข่มุกรุ่งรัตน์ 24 วงมหาหิง
ถึงหน้าตา
25 Dax Rock Rider
อยากดีพอ
และ 26 มีนาโปเตโต้ ชมฟรีตลอดงานแล้วเจอกันที่งานโลกทะเลชุมพรณหาดทุ่งวัวแล่น
ใจที่เจ็บมาให้ฉัน ที่เดิม